สวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ มือนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตาม เลขสูตร เลขคำนวณของอาจารย์ก่อมเนาะค่ะ เบิ่งหันเพิ่นกะวิ่งหกค่ะ เพิ่นกะเขาเนาะค่ะ เลขของเพิ่นเขาเวเลขสูตร เลขคำนวณเพิ่นค่ะบ่พลาดวิกนี้เพิ่นสิให้คำนวณตัวใดค่ะ กลับไปติดตามฟังนำกันเนาะค่ะ ว่าอาจารย์ก้อมสิให้ตัวใดค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ
กับสวัสดีค่ะ อาจารย์ก้อมค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ก้อมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์กอมค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ได้มาติดตาม เลขสูตรคำนวณของอาจารย์ก้อมค่ะท่านผู้ชมงวดที่แล้วอาจารย์ก้อมเพิ่นก็ให้วิ่งมาเนาะค่ะวิ่งหกวิ่งเจ็ดค่ะท่านผู้ชม แตกค่ะท่านผู้ชม แสนแตกค่ะท่านผู้ชม เลขวิ่งนี่สายนักวิ่งนี่รวยค่ะท่านผู้ชม งวดนี้ก็ได้มาติดตามสูตรคำนวณของอาจารย์ก้อมอีกรอบหนึงค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ก้อมเพิ่นก็ให้สูตรคำนวณมาสิเป็นตัวใดนั่นก็ไปฟังจากปากอาจารย์ก้อมพร้อมๆกันค่ะ ค่ะอาจารย์ก้อมสูตรคำนวณงวดนี้ได้ตัวใดคะอาจารย์
อ่าวิ่งศูนย์ร่องหนึ่งอันเด่นเด่นศูนย์ร่องหนึ่ง
เด่น
ลูดทั้งวิ่งทั้งลูดเลย
ค่ะ
วิ่งลูด
ค่ะ
ศูนย์กับหนึ่งนี่มาแน่นอน
ค่ะ
อืมบ่พลาดดอก
วิ่งนี่เนาะค่ะเนาะ
วิ่งนี่บ่พลาด
ค่ะวิ่งศูนย์วิ่งหนึ่งค่ะ
วิ่งศูนย์เด่นศูนย์แล้วล่ะ
ค่ะ
เด่นแรงคือศูนย์แม่นบ่คะ
แมน
รองนี่คือหนึ่ง
ร่องคือหนึ่งลูดไปเลยศูนย์กับหนึ่งนี่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
บ่มีพลาด
ค่ะ
คันคันลูดวิ่งโอ้วิ่งนี่กับลูดนี่สูงกว่านี่คันลูดนี่ขาดปัด
ค่ะ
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 บ่มีพลาดจักเถื่อตามใจเฮ็ดคำนวณมานี่
ค่ะ
ค่ะ
ตามที่ทีมงานได้มาติดตามก็บ่ทันพลาดจักงวดค่ะท่านผู้ชมก็
ค่ะ
ก็แม่นอยู่คันผู้ใดเบิ่งก็เห็นอยู่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
คันสิว่าโม้ว่าคุยก็เห็นความจริงอยู่เว้า
ค่ะ
ค่ะ
ไป
ค่ะ
ค่ะ
หมวดเบิ่งหันกับเขาปัดเนาะค่ะ
เขาปัดแตะคามีทีมงานของเพิ่นนี่มาเอายามใดเด็กวิ่งบ่หลุดจักเทื่อเดะ
แม่น
ค่ะ
บ่พลาด
ค่ะ
ค่ะ
เนาะค่ะเนาะ
บ่พลาด
ค่ะ
เออแต่ว่าชุดนี้ศูนย์กับหนึ่งนี่มาแน่
ค่ะ
รูดไปเลยคันผู้มักรูดนั่นรูดศูนย์รูดหนึ่งนี่โอ้ยได้เงินทุกงวด
อืม
ค่ะ
อืม แต่ว่าคันสิให้จับให้มันก็สิมีศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งแล้วบาดนี้คันอันหนึ่งนี่ก็หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้านี่ล่ะ
ค่ะ
จับให้พร้อม
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
จะ
อาจารย์จับให้ทุกตัวแม่นบ่ค่ะ
ลองจับให้เบิ่งชุดนี่
ค่ะ
คันบ่เข้าในตาพวก FC นั่นก็ให้เพิ่น
จับเอาเอง
รูดเอาเอง จับเอาเอง
ค่ะ
นี่ลองจับลอง อันนี้ให้เบิ่งบ่ต้องว่าให้เพิ่นคำนวณยากอีกนะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็แนวทางตัวนี้คืออาจารย์จับให้เนาะค่ะ ถ้าท่านผู้ชมมักหรือบ่มักหรือจั่งใดก็พิจารณาเบิ่งแต่ว่าอาจารย์เพิ่นก็ให้เลขสวดสูตรคำนวณของเพิ่นมาเปเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่มีพลาดแน่นอนค่ะท่านผู้ชม ค่ะอาจารย์เป็นไปเป็นมาจั่งใดจั่งได้ศูนย์กับหนึ่ง
อ๋อ มันก็มีสูตร อันเทคนิคในตัวเองนี่ล่ะ
ค่ะ
ได้ศูนย์กับหนึ่งนี่
ค่ะ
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 เออ FC สนใจนี่ วิ่งไปโลดศูนย์กับหนึ่งนี่รูดปัดขาดปัด
ค่ะ
ค่ะ
วิ่งน้อยไหลน้อย วิ่งหลายไหลหลาย
ค่ะ
ค่ะ
อันพวกฝ่ายสสองตัวนี่จับให้นี่ก็ว่าแม่นขาดปัดคือกันอยู่
ค่ะ
คันบ่ถูกใจล่ะก็ก็ผ่านเนาะ
มัน
ค่ะ
เออคันมักก็จัดไปติล่ะ
ก็ ให้ไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
ให้เป็นแนวทางไปเบิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
คันบ่มักงวดนี้ก็เออเอาไว้รองวดหน้าท่าเบิ่งอีกก่อนหากบ่แม่นหายายนี่ขี้ตั๋วเพิ่นสิว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องจริงมันบ่ได้ตั๋วดอกบอก
ค่ะ
ให้เบิ่งให้ FC เบิ่งให้เพิ่นสนใจนำเนาะ
ค่ะ ตามคำนวณออกมาได้เนาะ
ตามคำนวณออกมานี่บ่มีพลาดจักเทื่อดอก
ค่ะ
ถูกคู่เทื่ออยู่เพิ่นสิว่าถูกเจ้าคือบ่ซื้อเอาก็ซื้ออยู่พอได้ใช้ได้สอยเด็กน้อย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ตามอันผู้เฒ่าซื้อนี่ล่ะเนาะก็บ่ได้ว่าซื้อเป็นหมื่นเป็นอิหยังคือเพิ่นเป็นพัน
ค่ะ ค่
ค่ะ
ซื้อเก้าบาทสิบบาทพอได้ลองเล่นเทิงเฮ็ดเทิงซื้อเองนี่ล่ะ
ะ ค่ะ
ค่ะค่ะ
บาดนี้วิ่งศูนย์นี่ อาจารย์นี่จับให้ตัวใดแน่เนาะอาจารย์ ทวนให้ฟังแหน่ศูนย์นี่
พวกฝ่ายศูนย์บ่ก็ศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่ศูนย์ศูนย์หกศูนย์แปดศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่ล่ะพวกฝ่ายศูนย์
อื ม
คันถามมันบ่เบิดบ่ครบก็จั่งจัดใส่เองรูดเอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อา
บาดนี้ขอให้อาจารย์เน้นให้แหน่คันศูนย์นี่เน้นให้แหน่จักโตอาจารย์มักตัวใดแรงศูนย์นี่ เน้นให้ FC แหน่
ก็พวกศูนย์นี่บ่
ค่ะ
ก็มักศูนย์สองนี่แหล้ว
02 นี่หนักๆ
ก็คิดว่าในใจ
ในใจอาจารย์ก่อมเนาะค่ะ
เจ้าของนี่ก็มักศูนย์ล่ะ พวก FC เพิ่นว่าเออบ่แม่นดอกก็มักตัวนี้ก็ให้เพิ่นเลือกเอาจั่งซี้นะ
โอ้
ก็แล้วแต่เพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ
เออก็บ่ค่อย
เนาะ
อืม
อยากเน้นดอกให้เพิ่นซื้อเอาผู้ใดเพิ่นมักก็เออมักตัวนั้นตัวนี้ก็ให้เพิ่นซื้อจับเล่นไปเล็กน้อยไปจั่งซี้นะ
ค่ะ ค่ะแต่
ค่ะ
แต่เพิ่นอยากจัดหนักก็จัดไปติล่ะ
ว่า ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าโดยส่วนตัวแล้วอาจารย์นี่มัก 02 หลายกว่าหมู่
มักศูนย์อยู่แล้วล่ะคันแม่นมีเงินคือเพิ่นน่ะบ่วิ่งศูนย์
อืม
ค่ะ
วางไปเป็นหมื่นสองหมื่นพู้นแหล้วคันสำหรับอาจารย์เองนี่ศูนย์นี่
อื มค่ะ
ค่ะ ค่ะ
รูดศูนย์เนาะอาจารย์เนาะ
อืม รูดศูนย์
ค่ะ
รูดไปเลย
ค่ะ
รับรองว่าบ่ผิดหวังหนึ่งนั่นเป็นตัวรองรูดก็รูด
อืม
แต่ว่าจับให้คันบ่ถูกใจนี่ก็จับใหม่
ให้ พิจารณาเอาเนาะอาจารย์เนาะ
เออพิ พิจารณาตัวเองเบิ่ง
ค่ะ
อืม แต่ว่าก็ให้ไปเบิด นี่ล่ะไปซื้อเบิ่ง
ให้ไปเบิดแล้ว
หาโชคหาหมาน
ให้ไปเบิดครบทุกสูตรแล้วเนาะอาจารย์เนาะที่อาจารย์คำนวณมาไว้คือกันกองมาแล้วว่าซั่นซะ
แม่น กันกองไว้
คือคือตัวนี้ล่ะ ตัวที่อาจารย์กันออกมาเนาะ
แม่น อืม
ค่ะ
เท่านี้ล่ะก็บ่มีหยังหลายดอกขอให้โชคให้หมาน
ค่ะ ค่ะ
ทุกผู้ทุกคน ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ให้ร่ำร่ำรวยรวย
ค่ะ
ค่ะ
เออ มีเงินมีทอง เจ้าของช่องเพิ่นก็ให้ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคน
ค่
ค่ะ
ทีมงานของเพิ่นมา
ะ
สาธุค่ะ
หลายๆนี่ก็ร่ำรวยร่ำรวย
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์ก้อมหลาย ๆ ค่ะ ที่มาให้แนวทางสูตรคำนวณดีๆ เด็ด ๆ กับท่านผู้ชมของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ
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 มาสรุปตัวเลขของอาจารย์ก่อมเนาะค่ะ อาจารย์ก่อม วิ่งศูนย์ค่ะ เด่นศูนย์รองหนึ่งค่ะ ศูนย์สอง สามศูนย์ สี่ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หกศูนย์ แปดศูนย์ ศูนย์หนึ่ง กัน หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าค่ะ เลขวิ่งของอาจารย์ก่อมเนาะค่ะเลขสูตรเลขวิ่งเพิ่นวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกหกอย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบนคนอีสานนำในเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันใหม่สุกสุกหมันหมันลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของอาจารย์ก่อมค่ะ สวัสดีค่ะ